ในเหว่าที่อยู่กับยายมาตั้งแต่เล็ก พ่อแม่เลิกกัน แม่ก็เลยฝากให้ยายช่วยเลี้ยง ตาน่ะตายไปนานแล้ว เหลือแต่ยาย แม่บอกว่าจะไปทำงานที่กรุงเทพ แต่ก็หายเงียบไป ไม่เคยกลับมา ยายก็ทำขนมขาย เลี้ยงในเหว่ามาโดยตลอดจนกระทั่งโต ในเหว่าก็รับจ้างทั่วไปช่วยยาย ตนในเหว่ายังเล็ก เล็กก็ได้เรียนแค่พออ่านออกเขียนได้ ยังไม่ทันจบป.4 ยายก็ให้ออก เพราะว่าตอนนั้นยายล้มขาบวมเดินไม่ได้ ทำขนมขายไม่ไหว ในเหว่าก็ต้องออกมาแบบจำใจ มาคอยดูแลยาย คอยเทกระโถนขี้กระโถนฉี่ให้ยาย คอยหุงข้าวต้มไข่ตามที่จะทำได้ พอยายหายดี ยายก็ไปยืมเงินคนข้างบ้านมาลงทุน เพื่อจะขายขนม ยืมมา500แต่ต้องใช้คืน600ในเหว่าก็หาเก็บของเก่าขายบ้าง ไม่นานก็ใช้หนี้เขาหมด พอจะมีเงินเหลือบ้าง ยายก็จะขอเล่นไข่ตองที่บ้านตานันไปตอนเย็น เอาในเหว่าไปด้วยทุกครั้ง ตานันน่ะไม่เต็มใจให้ยายเล่น เพราะว่ายายเงินน้อย บางครั้งเงินหมดต้องเลิกก่อนเวลา ขาก็จะขาดรายได้จากตงก็จะหายไป ขาดขาก็ต้องเลิก ยายก็เลยต้องรอ เสียบเวลาขาขาด บางครั้งไม่ได้เล่นนั่งดูก็ยังดี เพราะเป็นไพ่ที่ยายชอบมาก ในเหว่าก็เลยดูจนรู้ว่าเขาเล่นกันยังไงตั้งแต่เล็กๆ เมื่อในเหว่าอายุ 16 ปี ยายก็ป่วยตาย ในเหว่าก็ใช้ชีวิตอยู่ในกระท่อมเล็กๆ เพียงลำพัง บางคืนในเหว่าก็นอนร้องไห้คิดถึงยาย รู้สึกอ้างว้างที่ต้องอยู่คนเดียว มีโอกาสรับจ้างทั่วไปช่วยยายเพียงไม่กี่ปี ยายก็มาตาย ในเหว่าคิดว่ายังทดแทนบุญคุณยายได้น้อยมาก รับจ้างได้เงินมาก็แบ่งซื้อของมาใส่บาตรให้ยาย ในเหว่าอายุ 20 ปี ก็โตเป็นหนุ่มเต็มตัว ในเหว่านั้นมีหน้าตาคมสัน ผิวขาว รูปหล่อ มีสาวชอบหลายคน แต่ทางฝ่ายพ่อแม่ผู้หญิงไม่มีใครเต็มใจให้ลูกสาวมาชอบกันในเหว่า เพราะเขาจน ในเหว่าก็เจียมตัว ไม่ไปชอบคนที่มีฐานะดีกว่า ไม่ใฝ่สูง ในเหว่าตัดสินใจที่จะคบหากับประคองที่มีฐานะยากจนเหมือนกัน ประคองนี้มีพี่น้องหลายคน ประคองเป็นลูกคนที่สอง พ่อก็ขี้เมา แม่ก็รับจ้างล้างถุงพลาสติก วันหนึ่งก็ได้แค่พอซื้อข้าวไปวันๆ พ่อก็มาช่วยตอนเช้าถึงบ่าย รับเงินเสร็จก็ไปซื้อเหล้ากิน ประคองก็มาช่วยบ้าง เงินที่ประคองได้มา ก็ต้องให้น้องอีกสองคนไปเรียน ส่วนพี่คนโต เป็นคนปัญญาอ่อน ก็อยู่บ้าน อันนี้เป็นผู้ชาย ประคองนั้นหน้าตาดี ในเหว่าก็รักประคองมาก อยู่ต่อมานายว่าวจับได้ใบดำไม่ได้เป็นทหาร ก็เลยชวนประคองมาอยู่ด้วยกัน ผูกข้อไม้ข้อมือด้วยเงินแค่5,000พ่อแม่ก็ไม่ขัดข้อง นายว่าวเริ่มหาซื้อซาเล้งเก่าๆ เช้ามืดก็ใส่หมวกปิดหน้าปิดตา ตระเวนเก็บขยะขาย ประคองก็ยังรับจ้างล้างถุงที่ร้านขายของเก่า ก็ยังแบ่งเงินครึ่งหนึ่งให้น้อง นายว่าวมีเพื่อนรักอยู่คนหนึ่งชื่อเจ้าชาย นานๆถึงจะเจอหน้ากัน เพราะว่าเจ้าชายนี้ทำงานอยู่ที่ตลาดกุ้งตั้งแต่ตี 1เที่ยงถึงจะกลับมาบ้านมาพักผ่อน ไม่นานประคองก็ตั้งท้อง แต่ประคองก็ยังไปทำงาน จนท้องแก่ก็ต้องพักอยู่บ้าน มีอยู่วันหนึ่งนายว่าวอยากจะเสี่ยงโชค ก็ขอไปเล่นไพ่ที่บ่อนบ้านตานัน ก็เพราะว่านายว่าวก็ชอบไพ่ตอง แต่ในนั้นเจ้าของบ่อนไม่ให้เล่น แถมยังด่าเสียหาย หาย มึงจะมาเล่นทำไมวะ เสียบ่อนกูเปล่าๆ มีเงินมากี่บาท เดี๋ยวเสียลุกไป ขาขาดก็ต้องเลิกกันหมด บ่อนกูมีไว้ให้คนเงินคนรวยเล่น คนอย่างมึงกูไม่ให้เล่นน่ะ มีเงินหมื่นเมื่อไหร่ก็มาเล่น ชาตินี้ทั้งชาติ มึงจะรวบรวมได้หรือเปล่าเงินหมื่นน่ะ ฮะ เก็บเงินเป็นค่าคลอดลูกก่อนเถอะไอ้กระจอก ข้าวสารน่ะแทบจะไม่มีกรอกหม้อ ยังจะอยากเล่น มิเจียมตัว ทุย ตานันด่าพร้อมกับถมน้ำลายอย่างดูถูกในว่าว ว่าวไม่ได้โต้ตอบ แต่ว่าปวดใจยิ่งนักที่ถูกด่าว่า ไอ้กระจอก ต่อหน้าคนทั้งหลายที่นั่งรอขาไพ่ตองมาครบ ประคองท้องเป็นท้องแรก แต่ท้องก็ใหญ่มากเพราะว่าหมอบอกว่าเป็นลูกแฝด เมื่อคลอดมาก็เป็นลูกแฝดหญิงทั้งสองคน หน้าตาน่ารัก ประคองก็ต้องคอยดูลูก ไม่ได้ออกไปทำงาน ในว่าวก็ดีใจมากที่ได้ลูกแฝด รักลูกมาก ขยันไปเก็บของเก่าจนมืดจนค่ำทุกวัน ได้มากบ้างน้อยบ้าง แต่ก็แทบไม่พอใช้ เพราะจะต้องซื้อนมผงมาเสริมให้ลูกกิน เพราะลำพังนมแม่อย่างเดียวคงไม่ไหว เพราะว่าประคองเนี่ยรูปร่างผอมบาง ยิ่งให้นมลูกก็ยิ่งผอมมาก ในว่าวก็สงสารเมีย ก็พยายามหาของบำรุงเมีย ซื้อนมผงมาชงให้ลูกกินตอนกลางวัน ตอนกลางคืนก็กินนมแม่ ระยะหลังในหลายคนมาเก็บของเก่าบ้าง ในว่าวก็มีรายได้น้อยลง แทบไม่พอใช้ สร้างความทุกข์ใจให้กับในว่าวเป็นอย่างมาก บ่ายวันหนึ่งก็เจอนายชัยโดยบังเอิญ ก็ปรับทุกข์กับนายชัยว่า ทุกข์หนัก เงินไม่พอใช้ นายชัยก็เลยชวนนายว่าวไปสมัครงานที่แพกุ้งที่ตนเองทำอยู่ เขาไม่เอาวุธการศึกษา ขอให้มีแรงก็พอ นายว่าวก็ดีใจมากนำเรื่องมาบอกประคอง ประคองก็ดีใจที่ว่าเขาจะได้มีงานทำประจำ เพราะว่าเจ้าชายบอกว่าจะฝากงานให้ นัดเจอกันที่ตลาดกุ้งก่อนเที่ยง เมื่อทั้งคู่เจอกัน ก็พานายว่าวมาหาเจ้าของแพกุ้งที่ตนทำอยู่ เจ้าของเป็นคนจีน อายุ70กว่าแล้ว ชื่อกิมท้อ หรือว่าที่เรียกกันว่าอาม่า ใครๆก็เรียกอย่างนั้นนายชัยก็พานายว่าวมาหาอาม่า อาม่าครับ ผมพาเพื่อนมาขอสมัครงานคนหนึ่งครับ อาม่าก็มองนายเหว่าจ้องตาไม่กระพริบ จนนายชัยต้องถามอีกครั้ง รับมันไว้สักคนนะครับ สงสารมัน ลูกก็ยังอ่อน หนังสือก็แทบไม่ได้เรียน แค่พออ่านออกเขียนได้ครับ นายชัยก็อ้อนวอนแทนเพื่อน งานที่แพกุ้งเนี่ยอัวให้ทำไม่ได้หรอก ทำไมล่ะครับ ที่นี่ก็ยังขาดคน ว่าจะให้ไปทำงานที่สวนบ้านอัว คอยตัดแต่งต้นไม้หน้าบ้าน อัวไม่มีคนสวน อัวให้เดือนละ12,000แต่กลับบ้านได้อาทิตย์ละครั้งตกลงไหม นายชัยก็บอกว่า โอ้ได้สิอาม่า เงินเดือนมากกว่าผมตั้งเยอะ นายเหว่าก็ดีใจที่ได้เงินเดือนสูง ก็ตอบตกลง นายชัยกับนายเหว่าก็กลับบ้านด้วยความดีใจ แต่ว่านายเหว่าก็อดที่จะห่วงลูกเมียไม่ได้ แต่ประคองก็บอกว่า อยู่ได้ ให้นายเหว่าไปทำงานเถอะ จะได้เก็บเงินไว้ให้ลูก ตอนกลางคืนที่นายเหว่าไม่อยู่ ก็จะให้แม่มานอนเป็นเพื่อน นายเหว่าก็คลายความเป็นห่วงไปบ้าง ก่อนเที่ยงอีกวันนายเหว่าก็มารอไปบ้านอาม่าที่จะกลับบ้านตอนเที่ยง อาม่านี่มีลุงแก่ๆคนหนึ่งขับรถให้ เมื่อมาถึงบ้านอาม่าก็ให้นายเหว่าเดินตามเข้ามาในบ้าน คนขับรถก็เลยถามอาม่าว่า จะให้เขานอนที่ไหนครับ จะได้เอาเสื้อผ้าไปไว้ ลุงขับรถแกถามอย่างนั้นก่อนนอนในบ้านอัวนะสิ ลุงก็กระซิบบอกอาม่า มันจะดีหรอครับ เรายังไม่รู้จักเขาดีพอ หรืออย่าเสือกได้ไหมว่าอัวพอใจอะ ลุงแกยินงงๆ แล้วก็เดินเข้าห้องพักหลังลงกระหลอดที่พักกับเมียในเหว่าวก็เดินตามอาม่าเข้าบ้าน อาม่าพามาที่ห้องนอนชั้นล่างบ้าน อาม่าใหญ่โต อาม่าไขกุญแจเปิดห้องให้ในเหว่าวบอกว่าให้พักห้องนี้ มีห้องน้ำในตัว ที่หลับที่นอนก็จัดแต่งสวยงามกลิ่นหอมทั่วห้อง ให้ผมนอนที่นี่เหรอครับ มันดีเกินไปครับ ผมไม่กล้าอยู่หรอกครับ ผมมันคนจน คนบ้านนอก นอนข้างนอกก็ได้ครับ นอนที่นี่แหละว่าให้นอนก็ไปนอนไปสิ ไม่ต้องเกรงใจ เอาเสื้อผ้าไว้ แล้วก็มากินข้าวเที่ยงกัน อาม่าพาในว่าวมาที่โต๊ะกินข้าว นั่งลง
นั่งลองนั่งกินกับอัวนี่แหละ ผมไปกินกับลุงที่โรงรถก็ได้ครับอาม่าผมเกรงใจ กินกับอัวนี่แหละกินเป็นเพื่อนอัวอาแอลเอาจานข้าวมาเพิ่มอีกใบหนึ่งสิอาม่าก็ร้องเรียกป้าแอ๋วเมียลุงคนขับรถที่เป็นแม่บ้านให้อาม่า ป้าแอ๋วตักข้าวให้ในเหวาอย่างงงๆว่าทำไมให้กินข้าวร่วมโต๊ะกับอาม่าในเหวาก็ยกมือไหว้ขอบคุณป้าแอ๋วอย่างเกรงใจ โอ้ยไม่ต้องไหว้หรอกอีแป้นอีแป้นแม่บ้านกับข้าวบนโต๊ะมี 3-4 อย่างก็ล้วนแต่น่ากิน อาม่าตักกับข้าวให้ในเหวาเพราะเห็นในเหวาไม่กล้าตักกิน เยอะๆเธออัวดีใจที่มีเพื่อนกินข้าวอัวอยู่คนเดียว นานๆหลานหลาถึงจะมาหา พี่น้องอัวก็ตายเกือบหมดแล้วอัวกินข้าวคนเดียวมานานต่อไปลือต้องกินเป็นเพื่อนอัวนะ เออ แล้วอาม่าไม่มีลูกเหรอครับ อัวไม่ได้แต่งงานแล้วจะมีลูกได้ยังไง อาม่าพูดพร้อมกับหัวเราะ อาม่าเป็นคนรูปร่างใหญ่ ผิวขาว ผมดัดสั้นหัวงอกแล้ว ใบหน้าก็เหมือนคนจีนทั่วไปอ่ะพูดเสียงห้าวๆเสียงใหญ่ ว่าถูกชะตากัน หรืออัวคิดว่าลือไว้ใจได้ก็เลยให้เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนในบ้านอัวไม่มีใคร พี่น้องลูกหลานอัวเขาก็มีกิจการมีเงินมีทองกันหมด ไม่เคยมีใครมายุ่งกับอัว เงินทองอัวก็มีเยอะ กินไม่หมดอ่ะ แค่แบ่งให้ลือกินบ้างก็คงไม่เป็นไรอ่ะ อาม่าก็พูดอย่างอารมณ์ดีนายเหวากินข้าวไปก็คิดถึงเมียที่บ้านว่าจะกินอะไร เสร็จแล้วตัวเองก็กินไม่ค่อยลง หรือเป็นอะไร กับข้าวไม่อร่อยหรือไง ถึงดูเหมือนไม่อยากจะกิน อร่อยครับ อร่อยมาก มีแต่ของดีๆ ผมแค่คิดถึงเมียที่มีลูกอ่อนอยู่ที่บ้าน เพราะป่านนี้จะกินอะไร ผมซื้อนมให้ลูกแล้ว ผมก็ทิ้งเงินไว้ให้เมีย300ก็ไม่รู้ว่าเมียจะกินอะไร อายาง300กินทั้งเดือนมันจะไปพอกินอะไร เอางี้วะ ให้ลื้อเบิกเงินเดือนล่วงหน้า2 เดือน เอาเงินไปให้เมีย เดี๋ยวพรุ่งนี้ลื้อนั่งรถอัวไปบ้านนะ เอาเงินไปให้เมียลื้อเก็บไว้ หรืออยู่ที่นี่กินฟรีอยู่ฟรีทุกอย่าง เดี๋ยวเสื้อผ้าอัวซื้อให้ใหม่ อาม่าก็บอกนายเหวาอย่างนั้น ผมขอแค่2-3 พันก็พอครับนายเหวาก็ยกมือไหว้ อาม่าไม่เป็นไรหรอก เอาไป2 เดือนเลย อ้าว นี่24,000รับไปสิ นายเหวาพูดไม่ออกน้ำตาคลอ ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้จับเงินครั้งละเป็นหมื่น พอเช้านายเหวาก็เก็บกวาดใบไม้ ตัดกิ่งตกแต่ง รดน้ำต้นไม้จนเกือบเที่ยง อาม่ามารับให้ขึ้นรถไปบ้านเอาเงินไปให้เมีย เมื่อถึงบ้าน อาม่าก็ยื่นถุงของฝากให้เมียในเหวาหลายถุง อาม่านั่งรอในรถ ในเหวาก็เอาเงินให้ประคองทั้งหมด ประคองก็ตกใจ ขอเก็บไว้แค่4,000ที่เหลือให้ในเหวาไปฝากธนาคารไว้ ของที่อาม่าให้เนี่ยมีขนมอย่างดี มีของกินอีกหลายอย่างที่ประคองไม่เคยกิน ประคองก็เดินมาไหว้ขอบคุณอาม่าที่รถ ในเหวาว่าไม่แก้อยู่นานเกรงใจอาม่าที่รอ ก็เลยต้องรีบกลับ อาม่าก็บอกกับในเหวาตอนขากลับต่อไปเนี่ยไม่ให้ชื่อในเหวาแล้วนะ ให้ชื่อว่าอำนาจ จะได้มีความหมายที่ดี3 ทุ่มในเหวาดูข่าวจบก็ปิดทีวีนอน ใจก็คิดว่าทำงานสัก 3-4 เดือนก็จะซื้อทีวีให้ประคองดูแก้เหงา ขณะที่ในเหวากำลังจะหลับ ก็มีเสียงเคาะประตู พอเปิดก็เห็นว่าอาม่ามาเคาะ อาม่าใส่ชุดนอนสีชมพูบางๆ ในเหวาไม่กล้ามองอ่ะ นึกอายแทนอาม่า อาม่า มีอะไรให้ผมรับใช้ครับ ให้อัวเข้าไปในห้องได้ไหม ได้สิครับ ก็บ้านอาม่านี่ครับ อาม่าก็เดินเข้ามาปิดห้อง ในเหวาเปิดไฟ แต่ไม่กล้ามองอาม่า ในเหวาเก๊ๆกังๆ ไม่รู้จะยืนหรือนั่งดี อาม่าเข้ามาจับมือในเหวา คุณอำนาจรู้ไหม ว่าตั้งแต่เกิดมาอัวไม่เคยรักเคยชอบใครแบบนี้เลยอัวถึงอยู่เป็นโสด มีคนมาขออัวก็ไม่ชอบ ตอนนี้อัวรักคุณอำนาจมากจนต้องบอกออกมา ขออัวเป็นเมียคนอีกคนนึงได้ไหมอัวจะให้ทุกอย่างที่อยากจะได้นะ ผมไม่กล้าหรอกครับ รังเกียจอัวหรอ ถ้าคุณอำนาจได้อัวเป็นเมียนะอัวจะให้คุณอำนาจสร้างบ้านใหม่ให้เมีย แล้วจะให้คุณอำนาจไปหาไปค้างกับลูกเมียบ้างอัวจะไม่พรากลูกพรากเมียเขาให้เป็นบาปหนัก ลูกก็จะส่งให้เรียนโรงเรียนดีๆ จะให้คุณอำนาจมีเงินล้าน ไม่ให้ใครมาว่าหรือว่าดูถูกคุณอำนาจได้อีกคำว่าไม่มีใครมาดูถูกอีก มันทำให้ในเหว่านึกถึงคำพูดของตานันที่เสียดแทงหัวใจยิ่งนัก ก็เลยตัดสินใจว่าเอาก็เอาวะ ปิดไฟแล้วก็คงจะสวยไปหมดล่ะ จินตนาการเอา อาม่าก็ตกเป็นของในเหว่าในคืนนั้น 6 โมงเช้า แสงสว่างจากข้างนอกสาดส่องเข้ามาในห้อง พอให้เห็นลางๆ ในเหวาตื่นนอน หันมาเจออาม่านอนหัวงอกอยู่ข้างๆ ก็ตกใจลุกจากเตียง นึกว่าผีหลอก แต่ก็นึกขึ้นได้ว่าเมื่อคืนอาม่ามานอนด้วย ใจที่เต้นแรงก็เริ่มดีขึ้น อาม่าก็ตื่นพอดี คุณอำนาจทำไมไปยืนอยู่ข้างล่างอะมากอดกินท่อหน่อย นอนต่ออีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวกินท่อค่อยแต่งตัวอาบน้ำไปแพ็คกุ้ง ในเหวาก็จำใจเดินมานอนกอดอาม่าต่อไป อย่าเรียกกินท่อว่าอาม่าอีกนะ เรียกกินท่อนะ คุณอำนาจ เดี๋ยวจะให้ไปเรียนขับรถ ให้คุณอำนาจขับรถไปไหนมาไหนกับกินท่อ ไม่ต้องให้คนอื่นขับ เอ้า แล้วลุงคนขับรถล่ะครับ จะไล่ลุงออกเหรอครับ เปล่า อัวจะให้อีเฝ้าบ้าน เป็นคนสวนแทนคุณอำนาจ แล้วก็จะให้คุณอำนาจคุมคนงานแทนกินท่อ จ้างคนอื่นก็ยังไม่ไว้ใจไม่ได้ มีคุณอำนาจอยู่กับกินท่อก็อุ่นใจ ในหวาวก็นำเรื่องที่ตัวเองได้อาม่าเป็นเมียไปเล่าให้ประคองเมียรักฟังแบบสำนึกผิด ประคองกับหัวเราะขำ ช่างมันเถอะพี่ นึกว่าทำบุญให้คนแก่ก็แล้วกัน ต่อมาอาม่าก็ให้เงินมาปลูกบ้านใหม่หลังใหญ่ เอาพ่อแม่พี่น้องประคองมาอยู่ด้วย ทำห้องเป็นสัดเป็นส่วน พ่อประคองก็ดีใจที่มีโอกาสอยู่บ้านหลังใหญ่ มีข้าวปลากินไม่อดไม่อยาก ก็คิดที่จะพยายามเลิกเหล้า ทุกคนก็ดีใจ แม่ของประคองก็ช่วยดูหลาน แต่ด้วยความที่เป็นคนขยัน ก็ขอให้นายเหวาเปิดร้านขายของชำที่ชั้นล่าง ไม่งอมืองอเท้ารอแต่เงินของนายเหวาอาม่าก็ให้คนเอาทีวีตู้เย็นมาส่งให้ที่บ้าน ประคอง ชาวบ้านต่างแปลกใจว่านายเหวานี่รวยได้ยังไง เพราะไม่รู้ว่านายเหวาทำงานอะไร บางคนก็บอกว่านายเหวาอาจจะค้ายา บางก็บอกว่านายเหวาถูกรางวัลที่หนึ่ง บางคนก็ถามประคอง แต่ประคองก็ได้แต่ยิ้มไม่ตอบ คนที่นายเหวาไม่ลืมบุญคุณก็คือนายชัยนายเหวามักจะให้เงินนายชัยเพื่อนรักครั้งละหมื่นสองหมื่นนอกเหนือจากเงินเดือน แล้วก็ให้นายชัยมาคอยตรวจบิล เขียนบิล ไม่ต้องไปยกของหนักอีกนายชัยก็อดถามนายเหวาว่า เป็นไงไหมไอ้เหวาตั้งแต่ได้อาม่าเป็นเมีย เฮ้ย เอ็งไม่น่าถาม อาม่าแกก็คอยหายาโด๊ปยาสมมาให้ข้ากินทุกวัน บางครั้งข้าก็เบื่อเรื่องบนเตียง แต่อาม่าจะไม่ยอมให้ข้าวางเว้นเลย บางทีข้าก็แกล้งแรงๆกะว่าเช้าจะต้องน่วมหมดแรง ที่ไหนได้อาม่าสดชื่นดี ข้านั่นแหละที่จะต้องตายเหนื่อยเมื่อยไปหมดแล้ว เวลาจะไปกินอาหารชอบถามข้าว่า คุณพี่ขาจะทานอะไรดีคะ อย่างนี้อายเด็กเสิร์ฟเดินเข้าร้าน ตอนแรกเขานึกว่าข้าเป็นลูกเป็นหลาน แกเรียกพี่โอ๊ยข้านี่กลายเป็นเบนดาไปเลย เจ้าชายก็หัวเราะขำ ช่างมันเด้อ นึกว่าทำเพื่อลูกเพื่อเมีย แกอยู่ไม่ถึง100 ปีหรือ120 ปีหรอก เราเลือกเกิดไม่ได้ ตอนแกอยู่ดี เราก็ทำดีกับแกให้มากๆ เผื่อชาติหน้า เอ็งจะได้เจออาม่าตอนเป็นสาววะ ชัยว่าอย่างนั้น มีอยู่วันหนึ่งนายเหวาก็ขับรถมาค้างกับประคอง ก็ต้องผ่านบ้านลุงนันที่เปิดบ่อนและขายเหล้าเบียร์ด้วย นายเหวาก็เลยแวะดื่มเบียร์สักขวด เมื่อตานันเห็นนายเหวาก้าวลงรถเบนซ์ก็รีบมาต้อนรับ แหม เหวาร่ำรวยจริงๆ ทองหยองเส้นเบ้อเร่อเลยนะ ทั้งแขนทั้งคอ นั่งก่อนนั่งก่อน ตานันก็เชื้อเชิญอย่างดี เอาเบียร์เย็นๆมาให้ขวดหนึ่ง ตานันก็เรียกบอกลูกสาวให้เปิดเบียร์คน เริ่มมารวมตัวกันที่จะเล่นไพ่ตอง นายเหวาก็ดื่มเบียร์จนหมด แล้วก็ยื่นเงิน100ให้ตานัน บอกไม่ต้องทอน ลุกขึ้นจะกลับตานันก็เรียบดึงมือไว้ อย่าเพิ่งไปสิเหวา มาเล่นไพ่ตองก่อนมา มามามาข้าจองที่ให้เลยยังเหลือที่อีกไม่ต้องรอใคร ใครมาช้าก็รอลงตอนขาขาดน่ะ นานๆจะมีเศรษฐีมาเล่นสักที วันนี้ยาวถึงสว่างก็ยังไหวจริงไหมเหวา ไม่อะ ผมไม่เล่นบ่อนเล็กๆกระจอกกระจอกแบบนี้ ผมไม่เล่นหรอก นายเหวาพูดพร้อมกับสะบัดมือจากตานัน เดินขึ้นรถ ตานันพูดไม่ออกที่โดนย้อนศร ชาวบ้านไม่มีใครตำหนินายเหวา เพราะต่างก็ได้เคยได้ยินว่าตานันนี่เคยว่านายเหวาไว้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าดูถูกคนที่ต่ำต้อยกว่านี้ สักวันก็อาจจะมีอยู่ มีกินมากกว่าเราก็ได้นะครับ